วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของสายรัดอเนกประสงค์นะฮะรุ่นหัวล็อกอัตโนมัติหรือว่ารุ่น cam buckle นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีตะขอ ข้อดีก็คือว่ามันใช้งานง่าย เราดึงมากก็จะตึงมากนะฮะเวลาใช้งานนะฮะนำสายรัดเข้ากับตัวชิ้นงานที่เราต้องการอ้อมลงไปแล้วนำปลายสายใส่ตัวลิ้นล็อกหัวล็อกที่สังเกตว่ามันจะมีตัวกลไกในการกดล็อก ตัวลิ้นล็อกตัวนี้จะเปิดเข้าออกได้ กดขึ้นมานะมันจะปลดล็อกแล้วเราก็สอดเข้าไป สอดจากด้านล่างขึ้นมานะครับ เราจะไม่สอดจากด้านบนลงไป ด้านนี้ผิดนะฮะแต่สังเกตว่าตัวนี้เป็นระบบ one way lock ก็คือว่าเราดึงไปได้ แต่เราดึงกลับไม่ได้นะเพราะนั้นเราดึงเท่าไหร่มันก็จะแน่นเท่านั้น แล้วก็ดึงจนกระทั่งตึงพอสมควรนะฮะดึงให้แน่น ตัวนี้ก็จะล็อกอัตโนมัติเรียบร้อย วิธีการปลดล็อกง่ายมากคือคันโยกตัวนี้เป็นตัวปลดล็อก เราเพียงแต่กดมันลงเฉยๆ นะฮะสายจะคลายแล้วเห็นไหมฮะสายจะคลายตัว เราสามารถที่จะปลดสายออก แล้วไปใช้งานที่อื่นต่อได้
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All